สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำกาแฟออกใหม่นะครับ แบบอร่อยอร่อยเลยนะครับ นั่นก็คือ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผง ผสมถั่งเช่า และวิตามินพรีมิกนะครับ ตราแม็กทีฟ นี่นะครับ ซองแบบนี้นะครับ ซองเล็กๆนี้ครับ ซื้อมาในราคา สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ส่วนผสมภายในซองก็มีนะครับ กาแฟสำเร็จรูป ครีมเทียม วิตามินพรีมิก ถั่งเช่าผง ถั่งเช่าสายพันธุ์ทิเบตนะครับ และก็สารให้ความหวานแทนน้ำตาล แต่งกลิ่นเลียนแบบธรรมชาติ ธรรมชาติกาแฟคั่วนะครับ ผลิตโดยบริษัทเซเป้จำกัดนะครับ เครื่องดื่มแบบนี้นะครับ เหมาะสำหรับชงร้อนนะครับ คราวนี้เราก็จะชงร้อนให้ดูเลยนะครับ กาแฟถั่งเช่า หนึ่งซองนะครับ หนึ่งซอง สิบหก กรัมนะครับ น้ำร้อนไปจัดๆเลยนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิลิตร โอ้หอมเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ ชงง่ายมากเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ เสร็จแล้วนะครับ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผง ผสมถั่งเช่า และวิตามินพรีมิกนะครับ ตราแม็กทีฟ ชงง่ายๆ ตามสไตล์สถานีรีวิวนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ